อยากไปด้วย
ใช่ที่
นึกว่าอยากกลับบ้านตรงจุดแม่เมยนะมีร้านข้าวมีอะไรนะ ซื้อ
โอ้โหชักดาบมาจากข้างหลังราวกับซามูไร
ฮะมันน่าจะเป็นแค่ ลื่นๆระวัง
คืออะไร
อันนี้มี ระวังลื่นนะ
ผมไปทางแล้วนะ
ฮะ
พี่นี่ตามพี่เอิร์ธดีกว่า
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
นี่นะ น้ำเย็นนี่เนี่ย
ฮะ สระตรงนี้จุดที่บอกว่ามาได้ 1.5 โลป่าวะ เจอบันไดอีกแล้วครับนี่แน็กกี่โลนะแน็กจับมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ตรงท้ายก็ได้ ง่วงเลยทีเดียวขึ้นไปข้างบนนะครับเสียงเจ้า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  11:09 น. ยังไม่ถึง 11:51 ครับ 2.8 แสดงว่าอีก200 เมตรน่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์ ทางเดินสบายอ่ะตอนเนี้ย ถ้าเราเดินจริงเราก็ยังมายังต้องไปต่อนะ แต่ถ้าใครมาเห็นน่ะคิดว่าชันแน่นอน ก็ต้องเอาเวลาใช้ก็ต้องเอาขันอะ แม็กของแม็กตัวนี้จับกี่โล ขนมเซ ถุงของกินเซเว่นหนีตามสืบ <laughs> สืบจากหมา
แล้วกำลังเดินไปเชิญทางนู้นเลยกำลังเดิน
ถุงแรกเนียนแล้วไง